เรื่องนี้ต้องขยี้กับสายฝนชีช้าง เชื่อว่าตอนนี้แฟนๆติดหนึบขวัญฤทัยนะคะ ทั้งจากความสนุกและนักแสดงที่เลือกมาได้อย่างตรงใจ แต่อาจมีข้อสงสัยที่ยังเอ๊ะอยู่ เช่นทำไมมารตีไม่มีรอยแผลเป็นบนหน้า หรือทำไมคุณฉัตรกับไอ้ไทยอายุห่างกันถึง เก้า ปี สิบ ปี เรื่องนี้ต้องขยี้จากป้าแจ๋วยุทธนาผู้กำกับ ให้เคลียร์แบบชัดๆเลยค่ะ ทำไมหน้าของมารตีแบบไม่มีรอยแผลเป็นคะ
ช่วงเก้าปีสิบปีนี่แหละตอนที่เป็นเมียน้อยของท่านพินิจเนี่ยณปีนั้นเนี่ยศัลยกรรมเริ่มมีแล้ว
ปี สองพันห้าร้อยสามสิบ
สามสิบห้า ซึ่งมันมีแล้วซึ่งไอ้ไอ้รอยเล็กๆน้อยๆบนบนหน้าของมาลาตีง่ายมากก็คือผ่าตัดแล้วก็อาจจะแบบว่าเป็นศัลยกรรมที่แปะหนังขึ้นไปใหม่ให้งอกหรือว่าแม้กระทั่งการจะฉีดนู่นนี่เข้าไปใส่เพื่อให้เพื่อให้มันเรียบร้อยอ่ะมันมาแล้วเพราะฉะนั้นมาลาตีก็เลยโฉมหน้ายังดีอยู่เหมือนเดิมอะไรแบบนี้สวยเหมือนเดิมด้วยตังของของท่านพินิจ
ทำไมอายุของคุณฉัตรกับของ
ห่างกันตั้งเก้าปี ในปีแรกที่กองแก้วแต่งกับคุณชายพุทธิพัฒน์อ่ะน่าจะไม่เกินสองปีแล้วก็มีลูกคนแรกละมาลาตีไปไหนไม่ได้เพราะติดความสบายติดความรวยที่สำคัญคือตกเป็นเป็นเมียน้อยของของท่านนายพลไปแล้ว พอตกเป็นเมียน้อยไปแล้วปั๊บทำยังไงดีล่ะนางก็ตัดขาดที่บ้านแล้วก็อยู่เป็นเมียน้อยนั่นน่ะคือเสวยสุขไปจนกระทั่งเก้าปีสิบปีจนกระทั่งท่านพินิจเนี่ยตาย ซึ่งตอนก่อนท่านพินิจจะตายเนี่ยดันท้องคืออยู่ไม่ได้ตั้งเก้าปีสิบปีพยายามจะคีบตัวเองไม่ให้ท้อง มีคนถามว่าแหมทำไมเราเลือกพ่อกับแม่ได้ถูกใจอย่างนี้จริงๆแล้วพี่แจ๊บเนี่ยมองตั้งแต่แรกแล้วว่าถ้าจะต้องมีพ่อเนี่ยแจ๊บคือคนที่เหมือนกับเจมส์ที่สุดพี่แหม่มไปถามเจมส์ว่าถ้าแก่ไปเนี่ยเจมส์อยากจะให้ใครเหมือนตัวเองเจมส์ก็บอกพี่แจ๊บอ่าก็เป็นเอกฉันท์เลยเราก็เลยเลือกเลือกจอยมามามาเป็น กรองแก้วซึ่งก็ดีมากถามว่าจอยทำยังไงถึงได้เหมือนกับเบลล่าไม่ จอยเขารู้ character ของกรองแก้วเขาก็เล่นไปตามความรู้สึกของเขาเพราะฉะนั้นมันจะเหมือนกันโดยโดยบังเอิญโดยที่โดยที่เราไม่ได้ไปไป force ที่เขาต้องเล่นแบบนั้นหรือตั้งใจให้เล่นแบบนั้น
ชัดไหมคะ จริงๆแล้วมีรายละเอียดที่ป้าแจ๋วเล่าให้ฟังเยอะกว่านี้อีก แล้วก็บอกด้วยว่า ได้เห็นเจมส์จิในขวัญฤทัยแน่นอนค่ะ เรื่องนี้ต้องขยี้กับสายฝนชีช้าง